เทศบาลตำบลปราณบุรีร่วมกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโรงสูบ ตรวจเชิงรุกชุมชนเขาน้อยค่ะ วันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ ที่บริเวณชุมชนเขาน้อยกลาง ตำบลเขาน้อย อำเภอปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เทศบาลตำบลปราณบุรี ร่วมกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโรงสูบ ลงตรวจ เอ ที เค ชุมชนเขาน้อยกลาง จำนวน สองร้อย คนโดยเป็นการตรวจเชิงรุก ค้นหาพม่าที่น่าจะป่วยและแฝงในชุมชน โดยทางด้านของนายถนอมศักดิ์มากชุมโค ผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลตำบลปราณบุรี นำเจ้าหน้าที่เข้าให้บริการตรวจในเชิงรุก ซึ่งส่วนใหญ่เป็นคนงานต่างด้าว ซึ่งเริ่มทำการตรวจตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกา พบว่ากลุ่มแรงงานต่างด้าว ทยอยพาครอบครัวมารับการตรวจ ในเบื้องต้นพบผู้ป่วยทั้งหมด สี่ ราย เป็นคนไทย สอง ราย ต่างด้าว สอง ราย และจะมีการตรวจแม่ค้าพ่อค้าตลาดสดฉัตรแก้วอีกครั้งภายในสัปดาห์หน้า ซึ่งผลจากการตรวจพบว่าขณะนี้ถือว่าเข้าสู่สถานการณ์ที่ปกติ และผลลบเพียงแค่ หนึ่งถึงสี่ รายเท่านั้น แต่ยังคงต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษคือโรงงาน เพราะจากการตรวจพบแรงงานผลเป็นลบมากกว่า สิบ ราย
ตอนนี้คือเชิงรุกเชิงรุกเนี่ยในส่วนของตลาดฉัตรแก้วก็จะมีวันพุธอีกรอบหนึ่งนะครับก็เป็นเรื่องการตรวจแม่ค้าเพื่อยืนยันว่าความปลอดภัยส่วนหลังตลาดกับชุมชนเขาน้อยกลางเนี่ยโดยภาพรวมแล้วก็คาดว่าตัวเชื้อเองเนี่ยก็น่าจะเบาบางอยู่ในระดับที่ควบคุมได้ก็ยังคงเหลือเฉพาะพม่าที่ที่อาจจะติดจากแคมป์คนงานก่อสร้างก็จะดูเป็นเป็นบล็อกๆไปครับแต่ว่าเรื่องของความเสี่ยงความน่ากลัวในในโซนตลาดฉัตรแก้วกับหลังตลาดพวกตลาดเช้าเนี่ยก็คาดว่าก็น่าจะอยู่ในสถานการณ์ที่ปกติแล้วครับแบบนี้อาจจะเจอบ้างคนสองคนก็เป็นเรื่องปกติที่จะเจอในชุมชนก็ควบคุมกันไปครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ